สวัสดีครับ วันนี้ทางสวนนะครับเพิ่งสั่งปุ๋ยยูเรียนะครับ ก็คือสูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ก็จะเป็นแม่ปุ๋ยนะครับไนโตรเจน สำหรับถุงนี้ มีขนาด หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ ปกติตามร้านขายปุ๋ยทั่วไปนะครับ จะมีแบ่งขายเป็นกิโลนะครับ ก็ ผมไม่เคยซื้อนะครับ เพราะว่ามันใส่ถุงมาแล้วบางทีเราเก็บรักษาไม่ดี ตัวนี้ผมทดลองสั่งมานะครับ ก็เป็นแพ็ค เรียบร้อยมาจากโรงงานเลยนะครับ ก็ของยารานะครับ ถุงนี้ ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ หาโค้ดส่งฟรี เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆสนใจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ตัวนี้ผมจะเอามาใช้ไม่มากนะครับ ใช้แค่ ใส่ไผ่บ้างนิดหน่อยนะครับ ในการกระตุ้นเขา เพราะว่า ถ้าไผ่มันมีใบเหลืองนะครับ มันก็ ขาดปุ๋ยนะครับ เราใส่ปุ๋ยยูเรียจะทำให้การแตกหน่อออกหน่อใหม่นะครับ ใบเขาก็จะเขียวขึ้นนะครับ สะดวกสบายนะครับ สมัยนี้การสั่งของออนไลน์ แต่เราต้องดูร้านที่เชื่อถือได้นะครับ เพราะว่า มันจะมีทั้งผู้ขายที่โอเคนะครับ คือร้านค้าที่น่าเชื่อถือกับ บางครั้งของที่จัดส่งมาแล้วมันไม่ตรงปกก็มีนะครับ